รับฟังด้วยเทอญ
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอถวายความเคารพแด่พระอาจารย์มหาสมโภช สุเมโธ ขออนุญาตพระเถรานุเถระผู้สหธรรมทุกท่านกล่าวธรรมพระวินัย ขอเชิญคุณโยมนั่งตามสบาย ก็วันนี้เป็นวาระอาตมาที่ได้มาน้อมนำ ธรรมะของพระพุทธองค์มา เทศนาแก่คุณโยม ก็วันนี้ ก็จะมาพูดถึง เกี่ยวกับมนุษย์กันโยม คนเราทุกคนโยมขึ้นชื่อว่ามนุษย์เนี่ย ต้องมี ศีล5ข้อประจำใจ ศีล5ข้อประจำใจ แล้วการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า เปรียบเหมือน มหาสมุทรโยมมหาสมุทรกว้างใหญ่ไหมใหญ่นะ แปซิฟิกโหใหญ่ มีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง100 ปีเนี่ยจะ โผล่หัวขึ้นมาทีหนึ่ง แล้วให้เอาห่วงยางเนี่ยที่พอดีกับหัวนะหัวเต่านะให้โยนลงไปแม่น้ำแล้วเมื่อใด หัวเต่า โผล่ขึ้นมาพอดีกับห่วงยางโยมนี่แหละ ที่ พระองค์เปรียบเหมือนความยากของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ความยาก เมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยโยมต้องเข้าใจก่อนว่าการเป็นมนุษย์เนี่ยต้องทำความดี ถึงจะได้มาเป็น ซึ่ง อาตมาจะแบ่งมนุษย์ออกมาเป็น3ลักษณะ ลักษณะแรกคือ อเหตุกะ คือมนุษย์พวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคนที่ ไม่มีเหตุก็คือบ้าใบ้บอดหนวกพิการมาตั้งแต่เกิด คือทำบุญส่งๆโยม ทำบุญมาส่งๆวันนี้ไป กราบพระมานะสาธุสาธุ ประเคนของก็ประเคน อ่ะหลวงพี่ ส่งๆไม่ได้ด้วยใจจริงหรือใจจริงโยมแต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ใจมากมาย อย่างที่สองทวิเหตุ ทวิเหตุก็คือบุคคลที่เกิดมามีเหตุสอง คนประเภทนี้หรือจำพวกนี้โยมก็จะมีลักษณะร่างกายเนี่ยครบ32แต่ปฏิบัติธรรม นี้จะไม่ เจริญหรือก้าวหน้าเพราะอะไรโยม เพราะเป็นทวิเหตุไม่มีปัญญาเข้ามาเกี่ยวข้อง ถามว่าได้ฌานไหมเป็นไปไม่ได้โยมตรงนี้ไม่สามารถได้ฌาน ทวิเหตุนะผู้ใดนั่งสมาธิจิตนิ่งก็จริง แต่ก็ไม่ถึงขั้นฌาน ส่วนอย่างที่สามติเหตุ ตัวนี้ก็จะมีปัญญาเข้ามาเกี่ยว ปัญญาในที่นี้ก็คือการปัญญา ในการเจริญภาวนาเจริญสมถะ ก็ ยกตัวอย่างง่ายๆโยมอย่างสมัยพุทธกาลเนี่ยก็จะมีผู้ ได้ฤทธิ์ ยกตัวอย่างง่ายเหาะเหินเดินอากาศ หรือผู้ปฏิบัติ วิปัสสนาแล้วบรรลุมรรคผลได้โดยง่าย ก็เหมือนเปรียบเหมือนบุคคล พวกนี้เปรียบเหมือนโอ่งเนี่ยโยมเวลา มันจะเต็มเนี่ยมันจะค่อยต้องเทน้ำไปทีละหน่อยทีละหน่อยเหมือนแก้วโยม เติมให้เต็มก็ทีละหน่อยทีละหน่อยก็เหมือนกันคนที่จะบรรลุหรือคนที่จะ บรรลุในการมรรคผลเนี่ยก็จะต้องทำบุญกุศล ไม่ได้แค่ชาตินี้ชาติเดียวหรอกโยมก็ต้องมีหลายภพหลายชาติกว่าจะมาถึงนิพพานได้ กว่าถึงนิพพานได้ ซึ่งบุคคลพวกนี้ก็จะมีปัญญาเข้ามาประกอบ ปัญญานี้ที่นี่คือการปัญญาในการพิจารณาต่างๆถ้าวิปัสสนาก็จะพิจารณาใน อิริยาบถ ยืนเดินนั่ง นอน ว่าลักษณะของร่างกายหรือความร่างกายหรือ ลักษณะที่อิริยาบถเราต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไง เรามีสติไปทันมันไหม จะก็ประมาณนี้ ก็การเกิดเป็นมนุษย์โยมเป็นการเกิดได้ยาก เป็นการเกิดได้ยากยิ่งเกิดมาในพุทธศาสนาเนี่ย ก็ยิ่งยากกว่า งั้นเราเมื่อเข้ามาแล้วก็ ตั้งใจ ให้เต็มที่ เหมือนอาจารย์บอกอาตมาโยมบอกพระใหม่ จะบวช10 วัน 20 วันหรือเดือนหนึ่ง แต่เมื่อเข้ามาแล้วโยม ต้องตั้งใจ ต้องตั้งใจ ก็สุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ขอ ผู้โยมนั้นมีความสุขความเจริญขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนาขอให้พุทธังปกป้องธรรมังรักษาสังฆังแคล้วคลาดทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
สัพพีติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขิทีคายุโกภวะอภิวาชนะสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏฐันติอายุวันโนสุขังภาลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา